ยูด้วนให้ความงางกูโดนกูตกใจไปอย่างวันนี้เป็นเมียเฮ้ยี่สั่งแซ้นที่เสด็จเิยเฮ้ยหนูหัวหน้าจะฟาดอยู่ด้วยสันติเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ายังไม่ได้เลยสันเตินี่ใทำอะไรกินตดกินสันติอะไรนะกินตดสันเติทำกินตดอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ที่ได้กินตอนนี้กินตกหรือผิดปาก <c oughs> บอกพี่เจพี่คังว่าปากมึอเหม็นไม่จริงใช่ไหม <c oughs> <c oughs> เปลี่ยนชื่อเป็นอุจจาาะของมึงไหมขอโทษขอโทษขอโทษนี่พูดเดียวกันใช่ไหมเนี่ย <c oughs> ผมจะลงหรือไม่วันนี้ดูเขาเลือกเราเขาจะฟังใครยอมเบลหน่อยก็ได้ไม่ยอมไม่ มึงนี่นะเล่นเสียงเหรอกูตื่นเช้าเซฟซิงไมครับเซฟซิ่ไอพวออมอ่ะอยาฮาอยาาเฮ้ยมึงยามาซาดาก้ามาห้าเพศซรามหึงจะเจ๋ลมันจะน้อเป็นหนุ่มลกเซตนุ่ตาต้องเลมกพลิมพล่ย

อะไรวะโอเคเสร็จแล้วไยทำไรแต่เรื่งเดี๋ยวดวงแก้วดวงหานะไทยเป็นแต่เรื่องว่างไปแต่เรื่องละเขาไม่มีเบอร์กูหรอกโทรก็โทรเบอร์เขาหนึ่งนะเอิดก่อนไปแล้วอะไรมาคืนค่ะเมื่อมีโอกาสมึงเป็นตัวนี้มึงระวังเหอะทำไมกูขอสาบให้มึงเป็นตลอดชีวิต หมอบอกแล้วกูเป็นเบาหวานแับความดันเดี๋ยวก็ไปนอนอย่างนั้นนี่สตี